ไปกันที่บรรยากาศของสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ หากพูดถึงบรรยากาศของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แน่นอนครับมีการพูดถึงเรื่องขององครักษ์ที่จะมาพิทักษ์รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเฉพาะในส่วนของพรรคภูมิใจไทยณเวลานี้มีสองท่าน
ค่ะ
คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อีกหนึ่งท่านก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบจากกระทรวงคมนาคมครับมีการไปสัมภาษณ์คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อรองโฆษกของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็นรองโฆษกนะครับของคณะกรรมาธิการการตำรวจด้วย
อืม
มีการพูดถึงประเด็นการปฏิรูปตำรวจหากคุณผู้ชมติดตามการถ่ายทอดสดการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าณเวลานี้พรรคภูมิใจไทยไม่มีการตั้งองครักษ์ที่จะมาพิทักษ์ทั้งสองรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากว่าณเวลานี้สามารถชี้แจงได้ด้วยตนเองและเชื่อมั่นในศักยภาพการทำงานของทั้งสองรัฐมนตรีของพรรคครับในขณะที่ทิศทางการลงมติไว้วางใจรัฐมนตรีร่วมกับรัฐบาลนั้นต้องพิจารณาจากการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก่อนครับโดยการเตรียมความพร้อมรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลพรรคภูมิใจไทยนั้นมีสองคนนะครับที่โดนอภิปรายและยืนยันนะครับว่าพรรคไม่มีการตั้งองครักษ์ขึ้นมาพิทักษ์รัฐมนตรีแต่อย่างใดนั่นก็หมายถึงว่าจะไม่ประท้วงอย่างฟุ่มเฟือย
ค่ะ
นะฮะรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่จะมีการอภิปรายกันรัฐมนตรีทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารการป้องกันการแพร่ระบาดเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
การเอื้อประโยชน์ในการก่อสร้างรถไฟฟ้ารวมไปถึงประเด็นเหล่านี้ครับรัฐมนตรีสามารถที่จะชี้แจงได้ด้วยตนเองโดยเฉพาะเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องเป็นโครงการขนาดใหญ่นั้นก็ย่อมมีหน่วยงานที่ตรวจสอบอยู่แล้วครับโดยมั่นใจว่าทั้งสองรัฐมนตรีสามารถจะชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆข้อสงสัยจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอธิบายความให้กับประชาชนได้รับทราบไว้และสำหรับการลงมติการไว้วางใจรัฐมนตรีนั้นคุณณัชนนท์ได้กล่าวนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่มีระเบียบวินัยในลำดับต้นๆของสภา
อืม
ซึ่งภายหลังรัฐมนตรีชี้แจงแล้วกรรมการบริหารพรรคจะมีการร่วมหารือกันอีกครั้งหนึ่งกับสสของพรรคนะครับโดยจะเป็นการกำหนดแนวทางการลงมติไว้วางใจรัฐมนตรีในขณะนี้จึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรจะต้องพิจารณาชี้แจงของคณะรัฐมนตรีแต่ละคนอีกครั้งหนึ่งก่อนนั่นก็หมายความว่านอกเหนือจากสองคนของพรรคภูมิใจไทยแล้วอีกแปดคนตามรายชื่อยติภูมิใจไทยจะขอดูการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งไปติดตามการสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกับคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อครับ
ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าพรรคภูมิใจไทยได้ตั้งองครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรีอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าผมเองได้สอบถามท่านเลขานะครับว่าจะให้ผมช่วยอะไรบ้างท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรช่วยให้กำลังใจก็แล้วกันนะครับเพราะว่าประเด็นในการ ซักฟอกในรอบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านอนุทินเองก็เป็นประเด็นในเรื่องของสถานการณ์โควิดในภาพรวมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีรับผิดชอบอันนี้ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ในส่วนของเลขาธิการพรรคท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับก็โดนกล่าวหานะครับในประเด็นในเรื่องของเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องอันตรงนี้นะครับมันเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์เป็นโครงการใหญ่ซึ่งมีระบบการตรวจสอบหรือการประมูลกว่าจะได้มามีขั้นตอนเอ่อมากมายเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดมีการทุจริตจริงๆนะครับก็จะมีหน่วยงานตรวจสอบ แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับผมมั่นใจนะครับว่าทั้งหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสามารถที่จะ ตอบคำถามสิ่งที่คาใจของ พี่น้องประชาชนหรือว่าเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายค้าน